สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องสีนวลเมืองยางเช่นเคย อ่า รถอยู่นี่ แล้วรอบๆนี้ไม่ใช่เมืองยางนะคะ วันนี้มาที่เมืองหลวย ดูคลองน้ำเขานะคะ อ่า ทางนี้เขาจะมีแบบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คลองน้ำเขาแบบเขาเรียกอะไร มันอยู่ติดกับแม่น้ำหลวยไง น้ำหลวยนะคะ สายสายแม่น้ำหลวยอะไรเงี้ย ก็แบบที่เขานี่คือน้ำน้ำเยอะนะ อ่ะ โอ้ อันนี้เป็นโรงเรียน อันนี้คือโรงเรียนเมืองหลวยนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องสนได้มาที่เมืองหลวยนะคะ เป็น อ่า ญาตินะคะ ญาติพี่น้องเสียอะไรเงี้ย ก็เลยมาเยี่ยมนะคะ มาช่วยเนี่ย อันนี้คือโรงเรียน โอ้ย นึกถึงตอนที่เราเรียนเลยเนี่ย อันนี้โรงเรียนเมืองหลวย เมืองหลวย โรงเรียนเมืองหลวยนะคะ อ่ะ น้องสนก็ เออคุณแม่นะคะ คุณแม่อยู่ที่บ้านญาติ น้องสนก็ออกมาเที่ยวทำคลิปให้ทุกคนได้ชมนะคะ มีใครยังจำเมืองนี้ได้บ้าง น้องสนรู้ว่า อ่า ตรงนู้นอ่ะ นะคะ มันจะมีหนองดอกบัวนะคะ ไม่รู้ว่า <laughs> ตอนนี้ยังจะมีไหม แล้วก็ยังจะมีดอกบัวไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน วัดก็จะอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านที่เวลาช่วงแบบงาน งานควายชนอะงานประเพณีควายชนก็คือหมู่บ้านนี้เขาต้องจัดงานควายชนก่อนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเนาะ อ่า แล้วก็นอกเหนือนั้นก็คือถึงจะสามารถจัดงานควายชนได้นะคะ ถ้าหมู่บ้านเมืองหลวยนี่ไม่จัดก่อนนี่คือไม่ที่ไหนก็ไม่สามารถจัดงานควายชนได้นะคะ นี่จ้า โอ้ บรรยากาศดีค่ะ ท้องฟ้าครึ้มนะคะ ฝนก็ไม่ตก แดดก็ไม่ออก เมืองหลวยก็เป็นเมืองที่ค้าขายดีนะคะ เพราะมัน อ่า จากพี่น้องชาวดอย พี่น้องที่อยู่บนดอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชาวแบบ เอ่อ เรียกอะไร ชนเผ่าที่อยู่บนดอยก็คือ เขาก็คือจะผ่านเมืองนี้ก่อนที่จะไปถึงเมืองยางไง ถ้าอะไรที่เล็กๆน้อยๆที่เมืองนี้มี เมืองหลวยมี เขาจะซื้อเมืองนี้นะคะ ซื้อที่เมืองหลวยนี้เนาะ ไม่แบบ ไม่จำเป็นต้องไปถึงเมืองยางอย่างเงี้ยนะคะ บ้านเมืองเขาแบบบ้านที่ติดถนนก็คือมีแต่ร้านขายสินค้านะคะ ร้านขายสินค้า โอ้ นี่น้องดอกบัว เออ มี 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 แต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นข้างวัดนะคะ ข้างวัด นี่ก็คือแบบเดินบันได สามารถเดินบันไดนี้ขึ้นไปได้เลยนะคะ ถึงอันนี้ก็เป็นวัดเมืองหลวยนะคะ วัดเมืองหลวย อ้า สวย แต่ก็ อ่า ดอกบัวมันบานหมดแล้วไง แล้วมันก็คือแบบร่วง แล้วก็มีแตนบัวทุกคนดู หอมมากเลย หอมกลิ่นแบบดอกบัวมากเลย โอ้ ก่อนหน้านี้น่าสวยมากเลยอะ ดูสิ นี่ อยู่ตรงกลางหมู่บ้านเขาเลยนะคะ อันนั้นก็ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนี้ก็มีดู สวยมาก นี่นะคะ นี่หมู่บ้านเขาก็คือแบบมีเยอะเหมือนกันนะคะ หมู่บ้านก็เยอะหลังคาเรือนก็เยอะ บ้านก็แต่ละหลังนี่คือหลังใหญ่มากนะคะ ที่แบบติดข้างถนนนี่คือแต่ละหลังนี่คือใหญ่มาก อันนี้ก็คือวัดนะคะ ขึ้นไปก็จะเป็นวัดนะคะ เมื่อก่อนก็คือเคยมารำมาฟ้อนรำที่วัดเมืองหลวยนะคะ นานมากแล้วจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่ากี่ปี ก็เมื่อก่อนนี่คือแบบเป็น นักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่วัดป่าแดงอะไรอย่างเงี้ยก็ฟ้อนรำกันนะคะพี่โอฟองก็เหมือนกันเป็นนักศึกษาที่วัดวันวันกลางใช่ไหมเออหมู่บ้านเขาก็คือเวลามีอ่ากิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมีฟ้อนรำที่เชียงตุงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เออถ้าใครที่ติดตามพี่อันแน่เลยอะไรเงี้ยคงจะเห็นนะว่างานวัฒนธรรมแข่งขันฟ้อนรำเนี่ยน้องสนก็คือหนึ่งในนั้นที่แบบได้ไปฟ้อนรำนะรู้ไหม <laughs> อันนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำนะ เออบรรยากาศดีจัง ก็ ถือว่าเงียบนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงทำไร่ทำนาไง ผู้คนก็ไปไร่ไปนากันนะคะนี่ในหมู่บ้านก็ เงียบไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ อ่ะโอเค ทุกคนน้องสนจะพาทุกคนไป ดู อะไรนะ ดู น้ำหลวย น้ำหลวยนะคะ ไปดูน้ำหลวย อันนั้นมันเป็น จุดที่น้ำเคยท่วมนะคะ เวลาฝนตกหนักๆก็คือน้ำท่วมนะคะ น้ำสามารถท่วมได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดู แต่มันคือเป็นอีกทางนึงนะ อันนี้มาคนละทางกัน <gasps> ต้องเดินกลับไป นี่ออกมาทางถนนใหญ่แล้วนะคะ อันนี้คือทางถนนใหญ่ <laughs> เจอรถ ไม่ใช่รถคุณพ่อนะคะ แค่เหมือนเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ นี่เหมือนรถคุณพ่อเลย <laughs> แต่ไม่ใช่ โอ้ทุกคน
อืม
มาเจอคุณลุงทำ
<laughs>
เขาเรียกอะไรเข็มขัดเหรอ
เข็มขัดเข็มขัด
เข็มขัด เข็มขัดเงินนะคะ ทุกคนนี่
เงินเงิน
เข็มขัดเงิน
อืม
อยู่ที่เมืองหลวยน้องเสือไม่รู้เลยว่ามีที่ที่เขาทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> มีหนำอ่ะ
อ๋อมีน้ำอยู่อ่ะ มีหลายก่อนนะ
มีหนำ มีหนำเออ
อ๋อ อ่าก็คือพี่น้องเมืองหลวยเขาก็ไปขายแบบสร้อยกันอยู่นะ
ใช่ใช่
เออเออ บ้านหลังนี้หรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
นี่ทุกคนโอ้จุกติไหลหนึ่งอันนี่คือวันปุ่นนะ
โอ้สามวันสี่วันพุ่น
สี่วันถึงจะได้หนึ่งเส้น
เออ
สี่วันถึงจะได้หนึ่งเส้นดูแต่ละทำแต่ละอันนี่คือแบบ
อ่า
อันนี้เป็นเงินนะทุกคน
อ่าเป็นต่างมันเสามันนั่นนะ
เออ วาย นี่นะคะ เจอคุณลุงเขาทำเข็มขัดเงินนะคะ เข็มขัดเงิน เมื่อเมื่อก่อนนี่คือฮิตมาก เมื่อป่วนมาหลายปีนะเราเป็นเจอกันซื้อเตซื้อนะ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนนี่คือฮิตมาก คือต้องซื้อซื้อแบบใส่กันเป็นกลุ่มเลยนะ
ใช่ใช่
ซื้อใส่กันเป็นกลุ่มเวลาไปอ่างานบุญเออใช่
ไปปอยอะไปนั่นน่ะ
เป็นงานบุญหรือไปงานต่างๆ ก็ใส่กันเป็นกลุ่มเลย
ใช่ ใช่
น้องสวนไม่มี <laughs> ไม่มีเลย แพงนะเนี่ยแพงนะ
แพง
ดึงเสียงนี่ตีแบบเมียนใหญ่อันเล็กเนี่ยนะ
ใช่เชนึงนี่ก็สี่เฮงไปอ่ะหาเฮงอ่ะ
อ่าก็ประมาณ
เงินเคอ่ะ
เออสองสองหมื่นบาทเท่าไหร่เนาะ
สองหมื่นบาทเลย
สองหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ย ก็ตามแบบขนาดว่าจะเล็กจะใหญ่อะไรอย่างงี้เนาะเออ บุญตานะเนี่ย
<laughs>
นี่นะคะ ก็เห็นคุณลุงเขานั่งก็ทำอะไรอยู่ตรงแบบนะข้างถนนอะไรอย่างงี้นะคะนี่อุมาจอยอันปีฟองแก้วเขาน่ะ
ต้องแก่ว่า
เออมาจอยฟองติ๊กแก้วเขา
อ๋อเขาตามนั่นเนาะ
เออเออ นี่นะ ใครอยากได้สั่งได้นะเนี่ย <laughs> เมื่อเนอ
ได้ได้ได้ อ๋ออ๋ออร่อย
เออ อุ้ยคุณลุงเขาใจดีมาก พูดแบบ พูดพูดจาดีมากนะคะ ส่วนไม่รู้เลยว่า หมู่บ้านนี้เขาทำแบบเข็มขัดเงินขายด้วยนะเพิ่งมาเห็น โอ้ มันก็มีแบบว่าคนในเมืองหลวยนี่หลายคนเหมือนกันที่เขาอ่าไปเมืองยางที่แบบทำแบบแลกเงินเออแลกเปลี่ยนเงินอะไรเงี้ยแล้วก็ขายสร้อยแล้วก็ขายแบบเอออะไรที่อะไรเงี้ยนะคะเออคุณลุงเขาบอกว่าประมาณสี่วันถึงจะได้หนึ่งเส้นนะคะ ต่อหนึ่งเส้นก็ราคาก็เอ่อประมาณสี่พัน สี่พันหยวนขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วค่ะทุกคนนี่ อันนี้คือเมืองหลวย ล่องจันทร์อันนี้ไปยังขายนะคะ ก็คือก่อนจะมาถึงหมู่บ้านเมืองหลวยก็คือหมู่บ้านล่องจันทร์นะคะ ที่น้องเสือเคยไปทำคลิปกับน้องๆสาวๆเขานะคะนี่ เรามองไปก็จะเห็นอันนั้นเป็นถ้ำควายเขาแสงนะคะถ้ำควายเขาแสงโอ้นาเขาดำเสร็จหมดแล้ว เนื่องจากเขามี นี่ อันนี้เป็น ใครจำได้บ้าง เป็นน้ำหลวยที่เอ่อเมืองยางเนาะจะใช้มาปล่อยอุปคุต เวลามารับอุปคุตหรือมาปล่อยอุปคุตเวลาที่แบบมีงานบุญอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่ก็คือจะมาปล่อยที่น้ำนี้เลยนะคะ เมื่อก่อนนี่คือแบบใหญ่แล้วก็กว้างแล้วก็กระแสน้ำแบบแรงมาก แต่ว่าตอนนี้ดูมันรู้สึกว่ามันแคบแคบแคบลงนะคะ อ่า แล้วเมื่อเมื่อก่อนก็คืออันนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งที่ที่เขามาเอาทรายตอนที่สงกรานต์นะคะ ตอนที่แบบสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเออก็คือจะมาก่อกองทรายมาเอาทรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งเมื่อเมื่อสมัยก่อนนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้นี่ไม่คนเขาไม่มากันแล้วไม่นิยมกันแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้แหละเป็นเป็นจุดจุดที่ถ้าฝนตกเยอะๆน้ำท่วมก็คือท่วมหมดเลยนะคะเนี่ยทั้งนาเนี่ยตรงเนี้ยท่วมหมดเลยนะคะ ท่วมแบบท่วมหนักมาก เมื่อปีผ่านมากี่ปีเนี่ยที่แบบมันท่วมแบบโอ้โหเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านหลังนู้นก็คือมันตอนนั้นเขาน่าจะยังไม่สร้างนะนาก็ไม่เห็นเลยไม่เห็นข้าวไม่เห็นนาเลยนะคะตอนที่น้ำท่วมคือแบบหนักสุดๆเนี่ยแหละ นะคะน้ำถ้าฝนตกหนักก็คือน้ำท่วมที่นี่แหละถ้าน้ำท่วมบ้านน้องสินวลนี่คือไม่มีที่ไหนจะเหลืออยู่แล้วพื้นที่เนี่ยนี่ก็เมื่อก่อนนี่คือแบบ ตอนที่มีตอนที่เป็นเด็กอะคือยังจำได้คือทั้งน้องจำหอมน้องเหลาเงินน้องจันคำอย่างเงี้ยมาแบบ มาเอาทรายมาเที่ยวสงกรานต์นี่คือน้องจำหอมเกือบจะจมน้ำนะเออจริงทุกคนดีนะที่แบบช่วยกันได้อะไรเงี้ยเออโอ้โหแบบกระแสน้ำมันแรงแล้วก็แบบน้ำลึกมาก เออ แล้วคือกว้างก็กว้างน้ำก็ใสนะคะแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว นานี่คือเขียวมาก นี่พี่น้องเมืองหลวยเขาดำนากันนะคะ นี่จ้าโอ้ใกล้เสร็จแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้เมืองยางไม่ค่อยมีต้นไม้ ฝนไม่ค่อยตกก็เพราะแบบนี้แหละ นี่ด้วย มีแต่ เขาเรียกว่าอะไร เขาเขาด้านเหรอ <laughs> ภูเขาด้านเหรอ ไม่มีต้นไม้นะคะ ท้องฟ้านี่ครึ้มขนาดนี้แต่ฝนยังไม่ตกดูคิดดูสิดูโอ้โห เฮ้ย ดู บรรยากาศตอนนี้นะคะท้องฟ้าตอนนี้นะคะ เออถ้าเป็นที่เมืองลานี่คือตกละ เมืองลาเขาจะมีสวนยางเยอะอะไรเงี้ยนี่อันนี้ก็คือทางไปเชียงตุงเลยนะคะ ทางไปเชียงตุงก่อนที่จะมาถึงสะพานนี้ก็คือจะมีด่านนะคะนี่จะมีด่านอยู่ตรงนู้นหนึ่งด่านนะคะนี่อันนี้ก็คือทางขึ้นวัดเหมือนกันอันนี้เขาเพิ่งเอ่อ ทำได้ไม่นานมั้งน้องสนก็ไม่เคยขึ้นทางนี้เลยสักครั้งนะคะ นี่จ้าแล้วก็ <laughs> อันนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นสถานที่ที่เขาทำงานควายชนกันนะเวลาที่จัดงานควายชนก็คือจัดตรงนี้แหละตรงสะพานนี้แหละนะคะก็คือรถไม่สามารถไปไปมามาได้ก็คือแบบมาได้ก็คือมันลำบากเนี่ยทั้งในนาทั้งแบบสองข้างสะพานนะก็คือ มาขายของกัน งานควายชนแล้วเขาก็แบบ มีปัญหาแบบเกี่ยวกับว่าเออเนี่ยเราไปจัดงานในนาแล้วขายปิ้งยงปิ้งย่างกันแล้วก็ไม้เสียบปิ้งย่างอะไรเงี้ยมันก็คือแบบจะติดอยู่ในนาไงเจ้าของนาก็คือแบบเออไม่ค่อยโอเคและอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอ่าก็เปลี่ยนสถานที่ไปจัดอีกที่หนึ่งนะคะงานควายชนเมืองหวยไม่ได้จัดตรงนี้เมื่อก่อนสมัยก่อนนี่คือจัดกันตรงนี้มานานหลายปีอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่งย้ายไปจัดสถานที่ใหม่เมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะคะนี่ เมื่อก่อนนี่คือแบบโอ้ยงานก็คืองานแล้วรถก็คือมันเป็นทางผ่านอีกถนนใหญ่อีกอะไรเงี้ยก็คือวุ่นวายมากกว่าจะเวลาเสร็จงานแล้วก็จะเก็บของกว่าจะกลับบ้านไปถึงบ้านเนี่ยนะคือถนนมันติดเกือบชั่วโมงอะ แค่นี้เองนะ ติดเกือบชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านได้นะคะ ฝนไม่ตกแต่ร้อนมาก คือน้องสนเดินไปทางหมู่บ้านอยู่กลางหมู่บ้านแล้วก็เดินออกมา เนี่ยนอกนอกหมู่บ้านอีกนะคะ ไปไปเชียงตุงได้เลยทีนี้ นี่นะคะก็วันนี้นะคะน้องสนก็ได้มาที่เมืองหลวย พาคุณแม่มาเยี่ยมญาติที่เพิ่งเอ่อเสียอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เขาก็ที่บ้านเขาก็จะช่วยกันทำกับข้าวเพื่อที่จะทำบุญอะไรอย่างงี้เนาะก็อ่าไม่พาชมในงานแล้วเนื่องจากว่าคนก็เยอะนะคะ มันแบบเออ ไม่ไปแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ก็ออกมานะคะถ่ายคลิปนะคะ สถานที่ต่างๆในหมู่บ้านเมืองหลวยให้ทุกคนได้ชม แล้วก็พร้อมเล่ากับเออเมื่อก่อนกับตอนนี้มันแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างงี้นะคะนี่จุดนี้ก็เมื่อก่อนเป็นจุดที่ ยอดฮิตมากก็คือ ไม่มีอะไรก็คือจากเมืองยางนั่งมอเตอร์ไซค์มาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ <laughs> มันก็เป็นสะพานที่แบบว่าใหญ่และก็กว้างสำหรับเราแล้วไงเออเมื่อก่อนนะคะ ก็เป็นจุดที่วัยรุ่นนะคะ ชอบมาแบบมาถ่ายรูปกันนะคะอ่านะคะ เราก็เมื่อก่อนก็คือเคยมาอยู่แล้ว <laughs> ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะก็โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ได้พาทุกคนมาเที่ยวชมเมืองหลวยนะคะ ก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ